อ่ะ ปี่น้อยมาเก็บยอดบักกอกกับลาบหมูครับ โอ้ งาม ยอดงามขนาด กับลาบหมูก็เหมาะปี้น้องครับ ปี่น้อยปลูกอ้อมร้านไว้แล้วครับ แหมน้อยถ้ามันเป๋นตอทางหลังจะอี้มันก็พอทะปุสุนบุญแล้วนะครับเนาะ สะปะผักกับบ้านเฮาครับ เป๋นบ้านต้งนะครับเนาะ โอ้ บรรยากาศ วิวหลักล้านครับเนาะ บรรยากาศก๋างต้งก๋างนา ข้าวก็หกเริ่มก้มเริ่มไหว้แล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ก็บ้านเฮามันเริ่มหนาวอ้อยส้อยนะครับ อันนี้เก๊าบ่าแปบ เก๊าบ่าแปบก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับเนาะ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ แหมน้อยก็ปันเลอะนะครับเนาะ
ของกิ๋นบ้านเฮา
ผักกับ ผักใส่ลาบ โอ้ย น้อยมานี่ต๋ายหมดนี่ <laughs> มันก๋ำลังหาจะใหญ่ <laughs> ก๋ำลังหาจะใหญ่ นี่แถวนั้นผักกับตอง
ตอง ยอดกอก
กับลาบมันเป็นมักพี่น้องครับ อันนี้มือคนลาบมือนึ่งร้านขี้เหล้ายาวข้าวลำแบบนี้นะ มาตวยหานะนี่ <laughs> เดี๋ยวคนลาบคนเดียวบ่ใค่ตัน มันก็เลยมาปิ๊กมาตวยหา <laughs> อันนี้ลาบหมูซูเนาะ เออ เด้อ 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 ฝีมือนี่มันลมมาโคอะครับเนี่ย <laughs> มือคนลาบ ครับ ปากั๋นลักหนีโควิดมา เลยมาตวยหา <laughs> มาตวยฮับเอาลูกน้องครับ ลูกน้องเขียม <laughs> สุดยอด วันนี้ลาบหมูซูครับนี่ คนเหนียวนุ่ยๆ ลำกว่านี้บ่มีแหมแล้วเนาะ ดะ ปะใส่พริกลาบขี้เหล้ายาวข้าวลำก็ตึงสุดยอดละ ช่วงนี้เนี่ยพริกลาบบ่ใค่ตันนะครับเด้อ ใผตั๊กใผสั่งไว้ เดี๋ยวพยายามจะรีบจัดส่งหื้อนะครับเนาะ ปี้น้อยก็ยุ่งยะยุ่งยาบอยู่ครับ พริกลาบปี้น้อยใส่ยำก็ได้ ใส่ลาบก็ลำ ใส่ลาบหมู ลาบงัว ลาบควายได้หมดครับ ดะ ว่าลาบหมูเหนียวนุ่ยๆ ผ่อผักกับนะครับ ดู สะปะผักกับบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ดู สะเหลี่ยม ผักขาวตอง นี่ ผักขี้หูดออกแล้วนะครับ เนี่ยจะหน้าหนาวนี่ผักขี้หูดจะเริ่มออกแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้เป๋นผักกาดคิวครับนี่ อันนี้ก็เป๋น นี่ ผักปลอดสารพิษนะครับเนาะ บ่าถั่วพู นี่ก็กับได้ครับ
ผมเวียงเนี่ย
จ้ะ อันนี้
ตีพิดาน
น้ำใสนิ่งนี่ครับ ดู
ใส่พิดานนะ
วิสกี้บ่มคอ
ไป ช่วงนั้น สองขวด ห้ามเข้าห้ามออก ไป ไปจ้วย ยากคนเดียวเนอะอะกะ
อ่ะ มาเด้อครับ มาเด้อ เด้อ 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 ผักกับบ้านเฮาคือเนาะ สะปะ
สะปะ
สะปะสะเปดของกิ๋นบ้านเฮา
ถั่วพู สะเหลี่ยม ยอดมะกอก
หลานมาตั้งแต่แก๋งมะนุนสู้ว่ะ โด มะนุนก้นตังอยู่หลายวันน่ะนี่ <laughs> เอาเหียจักแก้วกันกะ มัน มัน อ่ะ มัน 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 พี่ขันโตก มาครับ มากิ๋นข้าวด้วยกั๋น
มา
จะโยกไง จะโยกไง
700 นี่ก็ได้นักแล้วนะ
700 นักแล้วนะ
เวลาน้อยน่ะ
เจ็ดปิ๊กได้นะหน่อย
นอนเจียงฮายนี่สัก 2 คืนครับ บึดนอนหนึ่งคืน กูกลับไปพะเยาแล้ว อ่ะ วิสกี้บ่มคอนี่ตึงเน็ตแต่
เขาว่า
สุดยอด
น้อยมาคืนเดียวนะ นอนคืนเดียวนะ
หวานเนาะ
มันก็บอกเขาว่าอ่านแล้ว นอนคืนเดียว พี่บอก
เก็บของมา
เก็บของ
เรียกตัวนี้
ตะกี้เปิดนั้นไปบีบแกแต่ที่หน้าบ้านปุ๊บ ปัดตั้งแต่ตัวกี้ออกมานะ
มาวันที่ 2 อะ วันที่ 2 อะ เต็มนี่นี่
อยู่พุ่นน่ะ หมอนเป้เจ้าห่วง จะมีอย่างห่วงแล้ว
นั่นเนาะ บ้านก็ดีเลยเนาะ เก็บเอาไว้ในนั้น
ห่วงบ้าน
แต่ก่อนนี่ โอ้ ฝนตกแล้ว เวลาน่ะ
ก็
รถมาพอ
นอนห้องครัวอีกแล้ว
ป้อมไปอยู่ตี้ไหนอะ อยู่ในห้องน้ำ เอาอะ ฝนตกอะ
ตกอยู่ในห้องน้ำพุ่นน่ะ พวกเขาอะ
วันนั้นฉันเล่าเสียงแข็งๆ หน่อยครับ
ฝนตกหัวปีซะหน่อย เออ พอหลังคาปึ้งหมด
แล้วตาตีบนนั้น ฝนตาเข้ากับ
เข้า เข้า
เดี๋ยวไปบ้านในห่วงมา ไป
สองขวด
ห่วงบ้านให้อย่างนี้
ห่วงอะ
รอบนี้ถ้าบ่ได้เมียมันต้องมา
ไม่ครับ
เออ นั่น
เนาะ
เอาไป
บ่ถึงกี่คนแล้วครู
ฮะ
มันถึงกี่คนเนาะ
เดี๋ยวได้ห้าหกคนแล้วนะ
ไม่ได้เมียห้าหกคนแล้วอย่าวะ โอ้ ถ้าคนหน้าบัดล้ำแบบมาเอาเนี่ยนะ
เอาไป 10 เอาไป
กลับบ้านขึ้นแล้วครับ สวัสดีครับ